สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาแล้ว มาปั่นทางโนนแดงครับ ทางนี้สิออกเป็นทาง เป็นขี้หินบัดนี้ครับ ทางนี้ก็แจน ขี้หิน ขี้หิน โอ้ โอ้ โอ้ย เสียง มาฟังเสียงโรตารี่มันดังกึบกึบกึบว่าซั่น ทาง FC เพิ่นก็มานำแล้ว เพิ่นว่าก็สิฮอดคิวไปว่าซั่นว่า มาตามเสียงตามสายครับ สายยาวๆ ครับ มา หินเป็นขี้หินครับใต้ล่าง เพราะว่าเขาเจ้าจกไอ้ จกขี้หิน กู้โนนเป็นไฮ่นา ที่เป็นหิน ปั่นก็ไปเรื่อยๆ ครับ ระวังขี้หิน วันนี้มาทางโน้น อันสไตล์แจนนี่ก็ยากนำ คันเฮามาพ้อพวกขี้หินขี้หินนี่ เฮาก็ต้องคอยระวังเรื่องพวกโซ่อีกครับ โซ่โรตารี่ครับ หลายอันหลายแนวครับ ก็คอยปั่นไปครับ แล้วแต่พื้นที่ แต่ละพื้นที่บ่คือกัน โซเฟอร์เพิ่นก็ใจเย็นดีครับ ทำงานไปเรื่อยๆ โซ่กะยาน ว่าพยายามให้จบฤดูนี้ก่อนครับ จั่งสิได้ทำการเปลี่ยนโซ่ใหม่ เปลี่ยนใบใหม่ครับ ให้เพิ่น อันนี้ก็แม่พูนทรัพย์แล้ว สิตั้งชื่อว่าแม่พูนทรัพย์ <laughs> ว่าตามเสียงยาวๆ เพิ่นว่า ใกล้สิฮอดคิวไป ก็มันเอาเข้าลงว่าซั่นว่า อย่าฟ้าวเอาเข้าลงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่หมวกแล้ว ว่าอย่าฟ้าวเอาเข้าลงเด้อว่าซั่น เดี๋ยวรถไปทางหนองอีหลุบ ปั่นจากนี้แล้วก็สิไปทางหนองอีหลุบครับ หนองอีหลุบ ชื่อหนองแต่ละหนองบ่คือกัน ตึกตัก ปึ๊กปัก โอ้ ให้เทิง นี่เป็นขี้หินก้อนใหญ่ว่าดังปักเลย เดี๋ยวเพิ่นก็จะได้เอา บ่มีเวลาแต่งหางใหม่ครับ เพิ่นก็สิเอารถอีแต๊กมาลูบเอาครับ เพราะว่า หางลูบ เกิดอุบัติเหตุครับขึ้นบ่ได้บัดนี้ก็เลย ลงไปปั่นนาแล้วขึ้นบ่ได้บัดนี้ก็ ตำกระแทหน้าแล้วครับพี่น้อง เบี้ยวลางงาง ดัดบ่เข้ารูป คันดัด เฮ็ดบ่ได้ ต้องใช้เวลาต้องรื้อออกหมดเลย เพราะว่า พี่น้องก็ถ้า หว่านข้าวหว่านน้ำก็เลยได้ ไปตามสเต็ปก่อน ก็พอได้อยู่ก็ว่าดัดให้พอแก้ขัด ได้ เพิ่นก็ FC เพิ่นก็ว่าเอาส่ำนี้ก็เอา อยากได้งามก็เอารถมาลูบเอาเพิ่นว่า เอาว่าให้มันแล้วเวียกก่อน มายืนเฝ้าเลยครับ มื้อนี้มี FC มายืนเฝ้านะครับเด้อ สละ ทางนี้เพิ่นก็ เสี่ยใหญ่เพิ่น คลิปนี้ก็ชมกันยาวๆเลยครับ เบิ่งรถปั่นแล้วมาเบิ่งคูโบต้าสูบเดียวครับ <laughs> โซเฟอร์ก็ แน่นอนครับโซเฟอร์ก็ได้ มอบครับเพิ่นว่า คาดยาวไล่ไฟมันเด้อพี่น้อง อันนี้ถูกต้องเลยครับ ปั่นแล้วใส่รถอีแต๊กมอบอีกทีหนึ่ง โชเฟอร์ก็บ่ธรรมดาครับ รุ่นนี้ใช้กันยาวๆเลยครับทนคักกับคูโบต้าสูบเดียว ขึ้นชื่อลือชาครับ แต่สมัย ผู้ไทยนี่เป็นเล็กน้อยก็ได้เกิดมาก็เห็นแล้ว คูโบต้า คาดใส่คาดมอบคาดยาวคาดพิเศษเด้อครับนี่คาดยาวเด้อนี่ ธรรมดามันบ่ยาวปานนี้เด้อครับออกแบบพิเศษเด้อครับพี่น้องเด้อ ว่าน่ะเสี่ยใหญ่เพิ่นคาดโอ้ยสำบายเด้อใส่แว่นตาดำพร้อม <laughs> ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ <laughs> เนี่ยครับ ใจรักแท้เฮ็ดนาปังเทิงคาด เพิ่นว่าส่วนนาบัวบางนี้บ่ทันได้ปั่นครับ ปีหน้าเพิ่นว่ามันเฮ็ดยาก น้ำมันลักเข้ามา ของเฮาก็ได้ปั่นอีกสองนั่น เหลืออีกไฮ่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ